ที่นำรถเข้าเขตสตาร์ทด้วย
วีพี
lady lady แล้วก็ตามด้วยสูตรแปดสิบห้าซีซีอายุไม่เกินสิบสามปีเตรียมตัวด้วยนะครับมี holeshot ด้วย แปดสิบห้าซีซีอายุไม่เกินสิบสามปีต่อจาก lady เลยนะครับ ออกไปแล้วครับ วี ไอ พี สี่สิบปีออกไปแล้ว
เอาละแล้วก็รุ่นนี้อันดับหนึ่งสองต้องเอารถมาให้ตรวจสภาพใครใส่ยางติดโตนที่หนึ่งเบิ้ลไป หนึ่งพัน บาท
รุ่นอะไรเอ่ย
ที่สองเบิ้ลไปอีกห้าร้อยบาทนี่ไงสี่สิบปีกำลังวิ่งอยู่นี่แหละ
อ๋อ นี่นะได้ อ๋อได้เงินเบิ้ลอีกเหรอ
เริ่มแจกเริ่มเบิ้ลกันแล้วด้วย อ่าเดี๋ยวนกรและกันนกรอยู่บนเวที standby มอบรางวัลด้วยหนึ่งแปดเก้าสามารถทำแกงขึ้นเลยตามด้วย X และก็ X กับธีรศักดิ์รัตนสร้อยโอ้เอาละสนุกสนานกันละเจ็ดอันดับครับเชิญนกรให้เกียรติมอบรางวัลกับเด็กๆบนเวทีด้วย เออเสียวุฒิก็ได้เสียวุฒิก็ได้ นี่นะ นี่เขาไม่ค่อยมาเอาใบรายชื่อไปมอบรางวัลแล้วเดี๋ยวมอบเอง ตามนี้นะไม่ยืนผิดอันดับนะ ที่หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งที่สองเบอร์สองที่สามหนึ่งหกที่สี่เจ็ดเจ็ดหนึ่งที่ห้าเบอร์เก้าที่หกหนึ่งเก้าและที่เจ็ดสองแปด
ในรุ่นนี้ วี ไอ พี สี่สิบปีนั้นหนึ่งสองห้านั้นต่อทัดทนครับไปดอมโมโตคอร์สนั้นหนึ่งแปดเก้าสามารถชาวแกลงนะครับลิงจันตันจิติทีมด้วยแล้วก็เบอร์สี่นะครับเอสณัฐวุฒิครับ
เอากันแล้ว
ไปนอมโมโตครอสและยี่สิบเอ็ดสุรชัยประชุมยศบ้าน
เรียบ
ผู้ใหญ่สายเขาวิ่งมานะครับ
ใช่
หนึ่ง
ตอนนี้
แล้วก็เก้าหนึ่งเก้านะปิยโชติสังนะครับจากทีม บี ที บี หนึ่งหนึ่งแปดนั้นธีรศักดิ์รัตนสร้อยจากธีรศักดิ์นะครับและสองศูนย์สามครับสมชาย หนองไก่เถื่อนนะครับ นี่รุ่น วี ไอ พี สี่สิบปี แม่สุรชัยประชุมยศวันนี้มีปัญหาหรือเปล่าอยู่หลังๆเลยทีเดียว
น่าจะมีปัญหาไปหน่อยๆกับติ๊ดและก็ติ๊ดบ้านแรงด้วยตอนนี้สามารถชาวแกงขายสามารถชาวแกงครับหนึ่งกับสองสีเขียวเขียวเขียวกันทั้งสนามเลยตามมาด้วยธีรศักดิ์รัตนสร้อยอันดับที่สามสอทัศน์ครับอันดับที่สี่เอสโอ
เอ อ โอ้ แม่วันนี้นี่สีเขียวนำมา ด้านหน้าเลยทีเดียวนะครับ
ใช
โอ้โหสองศูนย์สามนี่มันเป็นรถอะไรเอ่ยสมชายหนองไก่เถื่อน
่ ใช่
แม่ทีมงานหนองไก่เถื่อนก็มาด้วยนะครับ
มากันครบเลย รุ่นต่อไป lady ซิชแมนเตรียมตัวรถเข้ามา
เออ
lady เอารถเข้าเกตสตาร์ทได้เลยครับรุ่นนี้ใกล้จะจบครบรอบกันแล้วไปดูกันว่าสามารถชาวแกงเอาอยู่ไม่อยู่นี่ถ้ามีโพโดนหอมลื่นลงไปด้วยนะสามารถอาจจะไม่ได้ฉายเป็นแน่เป็นแท้ตามไปด้วยธีรศักดิ์รัตนสร้อยครับทำได้ดีทำได้ดีต่อทัดตนไปอยู่ที่สามครับที่สี่หมายเลขสี่ตรงตัวครับเอสซุนเนอร์เอสซุนนิ่งโอ้สุรชัยปทุมยศมันใช้รถสี่วอก
อ๋อ
สองจังหวะด้วย
อย่างนั้น เออเข้าไปแล้วด้วย
เข้าแล้วเดี๋ยวไปฟังผลหนึ่งกับสองเอารถมาดู